โอเค สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ MrCast นะฮะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Cookie Run Kingdom อีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำตัวละครนั่นก็คือน้องสมุนไพรนะครับ น้องคุกกี้รสสมุนไพร เจ้าตัวนี้เอง จัดว่าเป็นหลาย ๆ ตัวนะครับที่หลาย ๆ คนเนี่ยอยากจะได้มันมาครอบครองนะครับ เพราะว่ามันเป็นสายรักษาที่เรียกได้ว่าน่าจะดีที่สุดในเกมในตอนนี้นะครับ ในเรื่องของการฟื้นพลังชีวิต แล้วก็ทำให้ทีมเราอยู่รอดเนาะโอเค เราไม่ว่าเรามาทำความรู้จักกับคุกกี้รสสมุนไพรกันก่อนนะครับคุกกี้รสสมุนไพรเนี่ยเป็นคุกกี้สายรักษานะครับ ซึ่งคุณสมบัติหลักของสายรักษาเนี่ยคือการโจมตีปกติของมันจะเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตให้เพื่อนนะครับ ต่างจากสาย support ที่ skill เป็นฟื้นฟูพลังชีวิต แต่โจมตีปกติเนี่ยจะโจมตีศัตรูนะครับ เพราะงั้นเนี่ยสายรักษาเนี่ยจะทำการเพิ่มเลือดให้เพื่อนทำให้เพื่อนเนี่ยเราอยู่ได้นานขึ้นทำให้แท้งเราสามารถรับ damage ได้นานขึ้นนะครับ โอเคสำหรับ skill นะครับ skill คือสวนที่อบอุ่นนะครับ มีระยะเวลา cooldown อยู่ที่ 17 วินาที ก็จัดได้ว่าเป็นพื้นฐานเนาะของ skill ของสายรักษานะครับ ค่อนข้างนานพอสมควร แล้วก็เมื่อเรากดใช้ skill นะครับ เจ้าคุกกี้สมุนไพรเนี่ยจะทำการฟื้นพลังชีวิตให้เพื่อนทั้งทีมนะครับ 44.2%ของพลังโจมตีของตัวเอง ก็คือค่าตรงนี้ค่าพลังโจมตีเนาะ อีก 19.1%ของพลังโจมตีนะครับ ก็คือตรงนี้นี่เองนะครับ ทุกๆ 1 วินาทีนะครับ นาน 5 วินาทีนะครับ ก็คือ heal 44.2%ของพลังโจมตีเสร็จปุ๊บ ก็จะ heal อีก 19.1% 5 ครั้งนะครับ เป็นค่อยๆแบบค่อยๆเด้งนะครับ ค่อยๆเด้งทีละวินะนอกจากนั้นยังไม่พอ ยังชำระล้าง debuff ทั้งหมด ไม่ว่าเพื่อนเราจะติดพิษ ติดมึน หรือว่าเกราะแตกนะครับ ก็เจ้า skill นี้เนี่ยเมื่อกดปุ๊บจะล้าง debuff ทั้งหมดเลย โอเคครับนี่นะฮะด้วยคุณสมบัติสายรักษาเห็นไหมอันนี้ไม่ได้ใช้ skill นะครับ มันจือเมื่อโจมตีนะครับ เมื่อโจมตีจะเป็นการเพิ่มเลือดตัวเองนะครับ ซึ่งค่าความแรงในการเพิ่มเลือดของ skill น้องสมุนไพรเนี่ยอยู่ที่พลังโจมตีนะครับ เห็นปะเมื่อกดใช้ skill ปั๊บ จะฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ พร้อมกับลดล้าง debuff เห็นไหมน้องสมุนไพรจะทำการเพิ่มเลือด แล้วก็ปลูกต้นไม้สมุนไพรรอบๆนะครับ เป็นพื้นที่เมื่ออยู่ภายในต้นไม้สมุนไพรรอบๆเนี่ยจะฟื้นฟูพลังชีวิต 5 ครั้งนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ที่ skill กำหนด ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่า skill ที่ผมบอกไปเป็นค่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็น level skill นะครับ อยู่ที่เลเวล39 เพื่อนๆที่เพิ่งได้มาอาจจะไม่ได้ฮิวแรงขนาดนั้นนะครับ ต้องค่อยๆ up level skill ของน้องไปเนาะขอดูอีกทีบลมบักโช 1,545 แล้วก็อีก 624 นะครับ โอเคครับก็รู้จัก skill ของเจ้าน้องสมุนไพรกันแล้วเนาะว่าทำงานยังไงนะครับมาดูในส่วนของเรื่องท็อปปิ้งกันบ้างอันนี้เนี่ยเป็นที่ถกเถียงกันนะครับในกลุ่มนะครับว่าอะไรดีกว่ากันกันแน่นะครับระหว่างลด cool time นะครับที่จะช่วยให้เราใช้ skill ได้บ่อยขึ้น กับ เพิ่มความแรงในการโจมตีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอย่างแรกเนี่ย ของผมเนี่ยตัดสินใจใส่เป็นลด cool time นะครับเพราะว่าผมต้องการที่จะใช้ skill ในการ heal เพื่อนๆเนี่ยได้บ่อยขึ้นนะครับเพราะว่าการใช้ skill ครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะฟื้นพลังเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับผมก็เลยตัดสินใจใช้เป็นลด cool time ดูแต่วันนี้เดี๋ยวเรามา test ได้ดูผมมีท็อปปิ้งไว้2ชุดนะครับก็คือลด cool time แล้วก็โจมตีนะครับเดี๋ยวโจมตีผมเอาของเอ็กเพรสโซ่ของผมที่ใส่มาไว้เลยนะเดี๋ยวเอามา test ให้ดูกันแบบจะๆนะครับว่าอะไรกันแน่มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจเอาไปใช้ถูกนะฮะโอเคสำหรับตอนนี้นะครับท็อปปิ้งที่ผมใส่คือ cool time 14% นะครับคือลด cool time นะฮะทั้งหมด 14.6% นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าการลด cool time ทั้งหมด 14.6% เนี่ยมันจะทำให้น้องสมุนไพรเนี่ยใช้ skill เร็วขึ้นแค่ไหนนะครับ เอาละครับนี่นะฮะลด cool time นะครับของน้องสมุนไพรนะครับ 14.6% นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเวลา cooldown skill กันนะครับเมื่อกดใช้ปั๊บ เจ้าน้องสมุนไพรเนี่ยจะลดเวลา cooldown skill นะครับจาก 17 วินาทีเหลือเพียง 14 วินาทีนะครับ แล้วการ heal เนี่ยอยู่ที่ 1457 นะครับจากการโจมตีธรรมดานะครับแล้วก็เมื่อกด skill จะเป็น 1545 นะครับแล้วก็เด้งเลือดอีก 624 นะครับ อันนี้คือ ความแรงในการ heal นะครับเดี๋ยวเราจะมา test ว่าถ้าเกิดเจ้าน้องสมุนไพรเนี่ยใช้ท็อปปิ้งสายโจมตีเนี่ยจะ heal แรงแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราจะมา test ให้ดูกัน มา โอเคครับผมก็ถอดท็อปปิ้งนะครับลด cool time ของเจ้าคุกกี้สมุนไพรไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกิดใส่ท็อปปิ้งเนี่ยเป็นราสเบอร์รี่ร้อนแรงที่ช่วยเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยมันจะ heal แรงขึ้นแค่ไหนนะครับเอาเป็นว่าผมติดตั้งไปเลยแล้วกัน อันนี้ตัง ผมหมดแล้วนะครับ <laughs> ผมอาจจะต้องใช้เซตนี้แบบยาวๆแล้วก็เอ็กเพรสโซ่ผมก็ใส่เซตอื่นก่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปหมุนต้นไม้ทีหลังโอเคนี่เอามา test ให้เพื่อนๆเห็นกันจะๆไปเลยนะครับอันนี้เนี่ยพลังโจมตีของเจ้าคุกกี้รสสมุนไพรเนี่ยจะอยู่ที่
예쁜 꽃을
4,796 นะครับต่างจากเมื่อกี้ที่อยู่ที่ 3,000 กว่าเนาะเราไปดูว่ามันฮิวแรงขึ้นขนาดไหนนะครับ อ้าวโอเคเดี๋ยวเรามาดูการฮิวปกติของเจ้าคุกกี้สมุนไพรกันก่อน 2,238 นะฮะ อันนี้เนี่ยมากกว่า การใส่ท็อปปิ้งลด cool time พอสมควรนะครับสำหรับการ heal ครั้งนี้นะครับ 2,238 ซึ่งใส่ลด cool time เนี่ยมันอยู่ที่ 1,457 เอง มา test การกดใช้ skill ปั๊บ 2,374 นะครับ 2,374 แล้วเด้งเลือดอีกเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวขอลองดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันเด้งเลือดครั้งละเท่าไหร่นะครับตะกี้ผมดูไม่ทันนะ เด้งเลือดทีละ959นะครับ โอเคก็จัดได้ว่าฮิวค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนะครับสำหรับเจ้า คุกกี้น้องสมุนไพรนะครับเอาเป็นว่าเนี่ยผมก็ test ให้ดูแต่ผมจะไม่ฟันธงนะครับว่าแนวของเพื่อนๆเนี่ยจะใส่ท็อปปิ้งเซตไหนดีเนาะ เอาละครับเรามาสรุปกันดีกว่านะครับสำหรับข้อดีข้อเสียของท็อปปิ้งแต่ละชนิดนะครับก็อย่างแรกคือการใส่ลด cool time นะครับหรือว่าการใส่เจ้าช็อกโกแลตชิพรสเข้มนะครับก็จะทำให้การหมุน skill นะครับของน้องสมุนไพรเนี่ยหมุนกลับมาได้เร็วขึ้นนะครับอัตราการใช้ skill เนี่ยบ่อยขึ้นทำให้เพื่อนๆสามารถล้าง debuff ได้เร็วขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดก่อแตกติดพิษนะครับก็สามารถจะล้างได้เร็วมากนะครับเพราะว่า skill เนี่ยมัน cooldown น้อยลง เพื่อนๆก็สามารถ spam skill ในการ heal หมู่หรือว่าการล้าง debuff เนี่ยได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับแต่ก็มีข้อเสียเช่นกันครับสำหรับสายนี้นะครับก็คือการ heal เนี่ยมันจะเบาบางทีเนี่ยเวลาคุกกี้ของเราเนี่ยโดน damage หนักๆหรือว่าการโจมตีของบอสหนักๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ฟื้นเลือดไม่ทันนะครับ ส่วนสำหรับสายที่ใส่เป็นนี่นะครับราสเบอร์รี่ร้อนแรงขั้นดีนะครับก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็น heal แรง heal หนักนะครับแต่การหมุน skill เนี่ยก็จะน้อยลงนะครับการหมุน skill การใช้ skill เนี่ยก็จะใช้ได้จำนวนน้อยลงนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเพิ่งใช้ skill ไปแล้วโดน debuff นะครับหรือว่าพวกเกราะแตกอะไรอย่างเงี้ยในระหว่างที่ skill cooldown เนี่ยกว่าจะ เราก็ไม่สามารถที่จะล้างได้ทันท่วงทีเนาะ เพราะงั้นเนี่ยก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยชื่นชอบสายไหนหรือว่าจะใส่ผสมก็ได้นะครับเพราะว่าท็อปปิ้งเนี่ยมันค่อนข้างอิสระในการที่เราจะเลือกใส่นะฮะ ก็บางคนอาจจะใส่ตีเร็วก็ได้นะครับให้ฮิวธรรมาเนี่ยเร็วขึ้นนะครับก็อันนั้นก็สุดแท้แต่อันนี้เนี่ยจะเป็น2ประเด็นหลักๆนะครับก็คือลด cool time หรือว่าราสเบอร์รี่ร้อนแรงอันไหนดีกว่ากันก็เพื่อนๆดูแล้วก็ลองตัดสินใจเลือกที่เหมาะกับปาร์ตี้ของตัวเองดูนะครับว่าทีมคุกกี้ของเราเนี่ย สายไหนเหมาะสายไหนโดนเอาเป็นว่าถ้าเกิดมีตัวเลือดเยอะเยอะๆนะครับอย่างเช่นแบบคุกกี้นมอย่างเช่นสายโจมตีเยอะๆก็เอาเป็นใส่ราสเบอร์รี่ก็ได้นะครับจะได้ฮิวเลือดให้พวกนั้นเนี่ยได้หนักๆนะครับโอเคก็หวังว่าคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการรีวิวและการแนะนำการใส่ท็อปปิ้งของเจ้าคุกกี้รสสมุนไพรนะครับก็ไปลองตัดสินใจกันดูนะครับว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนแบบไหนเหมาะกับทีมของเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับสำหรับ Cookie Run Kingdom นะครับกับช่อง MrCast นะ ก็มี stream ที่ Facebook ด้วยนะครับก็สักประมาณ2 ทุ่ม2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับอาจจะมีช่วงเย็นมาแต่จะไม่ได้เกม Cookie Run นะจะเป็นเกมอื่นก็ฝากติดตามผลงานกันด้วยโอเคครับไปละ bye bye ครับทุกคน